ตอนที่ไปต่างประเทศก็พบว่าพวกเขาทั้งหมดใช้สิ่งนี้เมื่อเคลื่อนไหว แม้แต่เด็กผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ที่บ้านสามารถทำได้ด้วยการบิดและดึง จะไม่เสียหายแม้จะหนัก 1,200 ปอนด์ จะแน่นหรือไม่ก็ต้องจัด วันนี้โรงงานขายตรงไม่มีพ่อค้าคนกลางเพื่อสร้างความแตกต่าง เก็บเงินปลายทางทดลองใช้ฟรี 7 วัน ไม่พอใจคืนฟรี